น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
ครับพบกันในช่วงที่สองนะครับ คุยข่าวยามบ่าย เหนื่อยครับช่วงแรกครับไม่เคยครับอ่านข่าวคนเดียว <laughs> มันต้องอ่านต่อเนื่องนะครับครับก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยสำหรับวันนี้นะครับ เอามาเข้าสู่ในช่วงที่สองนะครับก็เป็นช่วงนะครับเรียกว่าเปิดตลาดนัดนะครับตลาดนัดวันนี้ก็คึกคักไม่แพ้วันอื่นๆนะครับ เรียกว่า ผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ รายแรกนะครับที่เราอยากจะพูดถึงนะครับวันนี้เราอยากจะแนะนำนะครับใครไป นะครับเที่ยวเชียงใหม่นะครับไม่ควรพลาดครับ แวะไปที่ร้านอาหารเฮือนคำครับ เป็นร้านอาหารไทยสไตล์อีสานล้านนานะครับ เป็นเป็นล้านนาผสมอีสานนะฮะมีอาหารรสเด็ดมีเมนูมากมายนะครับเห็นบอกมีกว่าพันเมนูนะครับบรรยากาศนี่นะครับจากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะร่มรื่นนะครับน่านั่งครับตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับทับหนึ่งหมู่แปดนะครับตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เมนูที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเมนูส้มตำขันโตกครับ ส้มตำขันโตกเนี่ยนะครับก็มีความหลากหลายนะครับเรียกว่าได้รับประทานแล้วจะติดใจนะครับและอีกเมนูหนึ่งนะครับโตกน้ำพริกเจ้าเหนือครับน้ำพริกเจ้าเหนือก็ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำพริกอ่องอะไรนะครับอาจจะมีอีกหลายรูปแบบนะครับนอกจากนั้นยังมีไก่เขียวหวานนะครับไส้อั่วสมุนไพรนะครับส้มตำทอดกรอบซีฟู้ดส้มตำข้าวซอยเรียกว่าเมนูแต่ละชนิดที่ผมเห็นชื่อมาเนี่ยบอกจริงๆว่าชวนน้ำลายไหลที่สำคัญนะครับ อาหารที่มีลักษณะเรียกว่าเป็นอีสานหน่อยคือแจ่วฮ้อนครับแจ่วฮ้อนที่นี่ชื่อน่ากลัวมากครับนรกแตกครับเพราะฉะนั้นใครไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับต้องจองล่วงหน้านะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด สอง สองเปิดบริการนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองครับ ครับถัดไปครับเป็นร้านที่เรียกว่าอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านไปหรือคนเชียงใหม่นะครับคนจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้าอยากจะได้สินค้าดีๆนะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพของ เอ เอส ที วี นะครับอย่าลืมครับไปร้าน เอ เอส ที วี Shop ของป้าบุหลันเชียงใหม่ครับเป็นร้านที่ จำหน่ายสินค้าของ เอ เอส ที วี Shop นะครับมากมายนะครับสินค้านะครับ ป้าบุหลันบอกว่าถ้าเกิดสินค้าตัวไหนนะครับไม่มีจำหน่ายที่ร้านของป้าเนี่ยนะฮะป้ายินดีที่จะเป็นตัวกลางในการสั่งให้นะครับ ซึ่งร้านของป้าบุหลันเนี่ยก็จะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลมหาราชนะครับจังหวัดเชียงใหม่หาไม่ยากครับ ตั้งจุดตรงโรงพยาบาลมหาราชนะครับแล้วหลังจากนั้นฝั่งตรงข้ามมีปั๊มน้ำมันบางจากเลี้ยวรถเข้าไปเลยครับ ก็จะมีสินค้าบริการนะครับหลากหลายนะครับสนใจนะครับอสอบถามนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เผื่อว่าไปแล้วจะได้ไม่ผิดหวังหรือจะไปสั่งไปพูดคุยช่วงนี้ป้าเนี่ยไม่ค่อยสบายนะฮะใครจะไปเยี่ยมก็ประเชิญนะครับไปเยี่ยมป้าบุหลันนะครับ ก็โทรไปที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ สี่นะครับป้าบุหลันพร้อมที่จะบริการกับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับสินค้าต่อไปครับเป็นสินค้าที่เรียกว่าใครมีบ้านหลังใหม่นะครับหรืออยากจะปรับปรุงบ้านนะครับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้านนะครับ ที่ต้องการผ้าม่านสวยๆนะครับ มีพันผ้าม่านพันธมิตรนะครับคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับแต่ราคานะครับธรรมดาธรรมดามากนะครับมีแบบให้เลือกมากมายนะครับมีผ้าให้เลือกกว่าพันแบบพันสไตล์นะครับเรียกว่าอยากจะได้แบบไหนนะฮะอาจจะไปดูจากนิตยสารตกแต่งบ้านทั่วๆไปถือนิตยสารฉบับนั้นไปเลยนะครับสั่งได้ทุกแบบครับโดยที่ ท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับทางร้านเนี่ยบริการอย่างตรงไปตรงมาเอาใจใส่ต่องานนะครับและที่สำคัญเวลานัดหมายเวลาติดตั้งนะครับรับรองไม่มีการเลื่อนนะครับเรียกว่านัดส่งวันไหนได้วันนั้นแน่นอนรวมทั้งบริการหลังการขายนะครับมีปัญหาเรียกว่าคุณภาพ อื่นใดที่มันมีปัญหาเนี่ยทางร้านยินดีบริการนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ หก ห้า เก้าครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ หก ห้า เก้าครับผ้าม่านพันธมิตรพร้อมที่จะรับใช้ทุกคนครับ ครับเมื่อมีผ้าม่านแล้วนะครับหลายคนบอกว่ามีผ้าม่านแล้วอยากจะสั่งผ้าม่านแต่ไม่มีบ้านทำไงครับถ้าไม่มีบ้านไปเลยครับที่นี่ครับสวนผักตลิ่งชันนะครับมีบ้านเรียกว่าเรียกว่าเป็นบ้านมือสองนะครับแต่ว่าคุณภาพคับแก้วนะครับและที่ผ่านมานะครับบ้านหลังนี้นะครับผ่านการตกแต่งอย่างหรูนะครับ ชั้นบนเนี่ยนะครับปูด้วยลามิเนตนะครับชั้นล่างปูแกรนิตนะครับมีแอร์ให้พร้อมเรียกว่าเย็นสบายนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีเฟอร์นิเจอร์นะครับ built-in ทุกห้องนะครับมีการตกแต่งไปแล้วนะฮะด้วยงบประมาณเฉียดล้านนะครับ เพราะฉะนั้น ซื้อบ้านหลังนี้นะฮะซึ่งเป็นราคาทั่วๆไปและเป็นราคาพิเศษอยู่แล้วนะฮะ ได้ของแถมก็คือว่าการตกแต่งภายในมีเฟอร์นิเจอร์ที่หิ้วกระเป๋าเข้าไปก็พักผ่อนนอนหลับอยู่ได้เนี่ยราคาเฟอร์นิเจอร์นั้นเฉียดล้านนะครับคุ้มมากครับนะครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดรีมแลนด์ครับเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับภาพที่เห็นเห็นไหมโซฟานี่ยังรู้เลยครับนอนสบายนั่งเล่นสบายนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ จำนวนเนื้อที่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดนะฮะ จุดห้าตารางวานะครับในขณะที่เนื้อที่ใช้สอยภายในบ้านนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับมีจำนวนห้องนอนสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับราคาที่เปิดมาคือสามล้านห้าแสนบาทนะครับราคานี้นะครับถ้าบอกว่าติดต่อไปจากรายการคุยข่าวยามบ่ายนะครับ น่าจะต่อรองกันได้นะครับโทรไปเลยครับโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด สอง สองครับศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับสอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สองครับ เอาย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สองครับยังไม่มีบ้านนะครับยังต้องการบ้านแถวนั้นติดต่อไปได้ทันทีครับ ครับอีกหลังหนึ่งนะครับอันนี้เหมาะกับคนกรุงเทพนะครับ ที่มีสตังค์หน่อยนะครับอยากจะมีบ้านหลังที่สองนะครับเก็บไว้ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับหรือพาแขกพาลูกค้านะครับไปเที่ยวในจังหวัดที่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือนะครับ บ้านหลังนี้เหมาะสมตอบโจทย์ได้หมดนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านพฤกษ์ระดานะครับของแม่เลี้ยงนี้คนสวยนะครับของเรานะครับ ห่างจากสนามบินแค่ยี่สิบนาทีนะครับอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลครับบิ๊กซีแมคโครเรียกว่าสะดวกสบายทุกอย่างสามห้องนอนหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องรับแขกเนื้อที่หกสิบเอ็ดตารางวานะครับสามห้องนอนนะครับราคาเนี่ยเปิดมา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจโทรนะครับราคานี้เชื่อได้ว่าแม่นี้นะครับถ้ารู้ว่าโทรมาจากคุยข่าวยามบ่ายลดให้อย่างแน่นอนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า สี่ ห้า เจ็ดย้ำครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า สี่ ห้า เจ็ดครับครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังมีอีกสินค้าอีกมากมายนะครับที่รอคิวในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ต้องกราบขออภัยวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับนะครับอ่านไม่ไหวจริงๆครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันจันทร์นะครับพบกับคุยข่าวยามบ่ายใหม่นะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงบ่ายสามนะครับและรายการของเราก็จะมีนะครับ สัปดาห์หนึ่งนะครับห้าวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้ผมอมรอมรรัตนานนท์นะครับและทีมงานนะครับคุยข่าวยามบ่ายต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ